สวัสดีครับวันนี้ผมจานดอยนะครับได้ นำคีย์บอร์ดของคราม่าของอพันนะฮะอพันแสนฮีนะครับผม มาแซมเสียง <laughs> มาเขาเรียกไม่ใช่แซมเสียงเขาเรียกว่ายิงเสียงยิงเสียงจากเสียงของอาจารย์ป๋องอาจารย์ชาคริสนะครับผมก็จะมีหลายเสียงเยอะแยะมากมายอยู่ที่แบงค์ดีนะฮะแบงค์ดีอยู่ที่
Two,
สักอย่างโปรสนี่นะฮะก็จะมีเสียง
two,
แป๊บแป๊บอันนี้เสียงอันนี้เป็นเสียงเปียโนก็จะเป็น YC
two, two, two.
อันนี้ YC 30นะฮะแล้วก็จะต่อไปก็จะเป็น YC 20กดยากยากภาคนี้ก็ได้
Two, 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 6, 1, 2.
มาฟังสมอก็จะโอ้มีหลายเสียง เสียงโหวต เสียงออโต้ D50 D50 แล้วก็จะมีเสียงอะไรเนี่ย โอ้เขาทำให้เสียงไว้ดีมากเลยนะ โอ้มีเสียงฝนเสียงฟ้าด้วย เยอะๆนะฮะเยอะ เยอะสติง อันนี้10โอ้ ความจริงมันมีเยอะกว่านี้นะฮะมันมีโอเยอะ มันห่อนไม่ได้อีก มือผมมันจับโทรศัพท์อยู่ อันนี้เสียงซอ นะฮะ เสียงเทนเนอร์แซก ค่าแซมเสียง 80,000 นะครับผมลดเหลืออยู่80 บาท ความจริงว่ามันเป็นคีย์นี่เด้ผมเล่นคีย์อีกต่างหาก อันนี้แซกจอย อันนี้เพิ่ง15เสียงความจริงมันมี88เสียงนะฮะ นี่เสียง อคอร์เดียนพวกเขาผู้บ่าวค่อย โปงพินโบเมียนโปงลาง อันนี้เสียงปี่ภูไทยหรือเปล่าวะ เสียงปี่ภูไทย อันนี้เสียงสักอย่าง ทรัมเป็ตเสียง หมุนยากๆนะฮะ บาสนะฮะ อันนี้เสียงบาสอีกบาสหนึ่ง อันนี้เสียง อย่างสักอย่างนี่แหละ ฟลุต YC 30นะฮะ YC ห่อนยาว โอเคครับผม